สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับในขณะที่ประเทศไทยนั้นกำลังประสบพบเจอกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 หน่วยงานทางสาธารณสุขนะครับแพทย์พยาบาลจิตอาสารวมถึงรัฐบาลนั้นพยายามที่จะดำเนินการในการที่จะระงับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับไม่ให้รุนแรงมากไปกว่าที่เป็นอยู่แต่เชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับว่ามันมีคนที่ คิดที่จะทำแคมเปญนะครับในการที่จะสร้างปัญหาให้กับประเทศมากยิ่งขึ้นบอกว่าชวนคิดทำแคมเปญกูจะเปิดมึงจะทำไม หาแนวร่วมเปิดร้านอาหารขายเหล้าเบียร์ให้นั่งแบบมีระยะห่างถ้าตำรวจมาก็ด่ามันทวงเงินเยียวยาแบบแคมป์คนงานไล่มันไปปิดห้างเหมือนที่ปิดเราโทรตามเพื่อนๆให้มาช่วยกันรุมตำรวจโทรตามเพื่อนร้านอื่นๆให้ไปขึ้นสน.ด้วยกัน ถึงเราจะเปิดร้านให้นั่งก็ไม่เป็นคลัสเตอร์หรอกเพราะถ้าจะเป็นก็เป็นนานแล้วอีกอย่างห้างเปิดได้เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดได้ทำไมพวกเราเปิดไม่ได้ความเสี่ยงไม่ต่างกันเลยรู้ไหมแล้วก็ พูดไปถึงรัฐบาลด้วยคำหยาบคายเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าอย่าลืมแปะสติกเกอร์หน้าร้านไม่ต้อนรับตำรวจทหารและสคอ.ด้วยนะรู้แหละหน้าด้านแต่กูสะใจมีอะไรปะไปนอนละถ้านอนไม่หลับเดี๋ยวลุกมาด่าใหม่ แล้วก็ใส่แฮชแท็กกูจะเปิด มึงจะทำไมนะครับนอกจากนั้นความเคลื่อนไหวของ เพจ Facebook พริชชีวรักษ์หรือว่าของเพนกวินนี่นะฮะก็มีการโพสต์ด้วยนะครับในกรุงเทพมีร้านไหนอารยะขัดขืนเปิดร้านประท้วงล็อกดาวน์บ้างไหมครับจะไปนั่งกินนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนอกนั้นเนี่ยนะครับ มีแฟนเพจ Facebook อีกที่หนึ่งเนี่ยนะฮะชื่อว่าเมย์ ก็ได้มีการเขียน Facebook เช่นเดียวกันบอกว่าประชาชนเริ่มอารยะขัดขืนเพราะตอนนี้โรคระบาดได้นำความเดือดร้อน ลงสู่ปากท้องประชาชนทุกหย่อมย่าแล้วเมื่อรัฐบาลไม่ได้ใช้อำนาจกฎหมายเพื่อให้เกิดความผาสุกกับคนในชาติโดยส่วนรวมแล้วทำไมพวกเราต้องไปใยดีกับการใช้กฎหมายงี่เง่าที่ไม่ทำให้เพื่อชาติแต่ทำเพื่ออำนาจของพวกมันยกตัวอย่างง่ายๆก็พรกฉุกเฉินนี่ต่อออกไปชั่วฟ้าดินสลายเพื่อคุมม็อบไม่ใช่คุมโรคบอกแบบนั้นนะ นี่ฮะตอนนี้ก็เลยทำให้เห็นว่า มีคนกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นบอกว่านี่เป็นการทำอารยะขัดขืนกับทางด้านรัฐบาล แต่สิ่งที่กำลังกระทำนั้นเนี่ยนะอย่างแรกเลยหนึ่งเป็นอันตรายต่อตัวพวกคุณเองอันตรายอย่างไรถ้าเกิดติดโควิด -19 ขึ้นมานั้นมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับอันตรายที่2นั้นเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นจะสร้างความเดือดร้อนให้กับหมอพยาบาลนะครับที่จะต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นอันตรายที่3นั้นเนี่ยครับก็จะนำพาเอา ประเทศนั้นเนี่ยนะครับไปสู่ความเสี่ยงที่ถ้าเกิดปัญหามากไปกว่านี้แน่นอนครับสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่แล้วก็จะยิ่งย่ำแย่เข้าไปอีกเรากำลังจะดำเนินการในการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยในพื้นที่ ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่จำกัดอย่างเช่นที่ภูเก็ตเนี่ยครับกับแคมเปญภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หลังจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าซึ่งถ้าการกระทำของกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยนะแล้วทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นแน่นอนว่าการ ยุติโครงการที่จะเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวนั้นก็คงจะต้องยุติลงไปด้วย นี่ฮะ คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า คนที่คิดแบบนี้ ไม่ชั่วคิดไม่ได้ครับ